สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องปองปายด้วยครับผมนะ วันนี้ผมก็จะมามาชม เอ เอส สองหนึ่ง โอ้ยไม่ใช่ดิ จะเป็นอ่า APTX หนึ่งนะครับผม โอ้ยไม่ใช่ APTX สามครับผมนะครับ ตัวนี้นะครับผมนะ เป็นอ่าตัวอ่าระบบ สองจุดหนึ่ง ครับผมนะ ตัวนี้นะครับผมนะ เบสกลางแหลมมาเต็มพี่นะครับผมนะ ระบบเบสไม่ต้องห่วงพี่นะ ปรับนิดเดียวก็คือตุ๊บๆแล้วนะผมนะ นะครับ แล้วก็อ่าเสียงกลางแบบใสๆครับผมนะครับ โมแบบสไตล์อ่า สไตล์อ่า Jaenphob เนาะนะครับผมก็มาลองฟังกันเนาะว่าจะเสียงเป็นยังไงเนาะนะครับเสียงเบียดผมอ่าผมจะปรับไอ้เสียงกลางก่อนเนาะนะครับแค่เสียงกลางก่อนนะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูเนาะว่าเสียงกลางมันจะแบบใสแบบจ๋าๆขนาดไหนนะครับผมแบบโป๊ะๆหน่อยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมจะลองเอาเสียงเบียดขึ้นนิดหน่อยนะผมไม่ต้องขึ้นเยอะนะนิดหน่อยพอครับผมเดี๋ยวเสียงมันแตกเวลาลงนะอ้าวจบแล้วโอเคครับผมอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมนะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะผมนะก็จะเป็น เอ เอส สอง โอ้ยไม่ใช่ดีจะเป็น APTX สาม พูดผิดตลอดเลยนะครับผมก็ตัวนี้ก็สูตรใหม่ล่าสุดแต่ว่าลูกค้าเอาแบบไม่ไม่ไม่ย้ายวอลเนาะนะครับผมเพราะว่าทางโกดังมันหมดแบบย้ายวอลนะครับลูกค้าก็เลยเอาแบบนี้ก็ได้ไม่เป็นไรนะผมนะนะครับตัวนี้เนาะจ๋าๆพี่นะครับผมบอกเลยเสียงแบบสุดๆเลยนะนะครับผมเบสแบบอ่าลึกๆหน่อยนะผมตัวนี้เนาะนะครับเบสลึกๆนะผมนะ นะครับลึกๆแบบจ๋าๆเลยล่ะบอกเลย นะใครที่สนใจก็ ทักเข้ามาได้เนาะนะครับผมเนาะประมาณนี้แหละนะครับผมเนาะไม่มีอะไรมากเนาะก็คลิปแบบ test ปกตินั่นแหละนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบเออลืมบอกว่าตัวนี้กำลังวัตต์อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์เนาะเสียงเบสอยู่ที่อ่าซับวูเฟอร์อยู่อ่าหกร้อย วัตต์แล้วก็เสียงกลาง อ่ากลางแหลมอยู่ที่สามร้อยคูณสามร้อย วัตต์นะครับผมนะประมาณนี้เนาะนะครับผมระบบ คิว ซี ก็สามศูนย์สามสี่หรือเปล่านะครับผมประมาณนี้จะเป็น คิว ซี ซี เนาะ นะครับตัวนี้โอเคครับผมบลูทูธ ใสๆครับผมนะครับผมนะโอเคครับโมมาก็เสียงแบบคล้ายๆกันเกือบหมดเลยเนาะนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยผมนะสวัสดีครับผม